ฝึกสมาธิเนี่ยเป็นหนึ่งใน 9 เทคนิคของ Self-Acceptance หรือการยอมรับตัวเองนะครับ ทำไมล่ะ ก็เป็นเพราะว่าอย่างนี้ การฝึกสมาธิในรูปแบบต่างๆ นี่ต้องเรียนเลยว่าคุณอาจจะ ทำตามที่คุณได้เรียนรู้มาเนี่ยนะ ผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ มันทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น นั่นหมายความว่าคุณจะหยุด เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณจะหยุดฟุ้งซ่าน คุณจะหยุดพูดจาเพ้อเจ้อเละเทะ คุณจะหยุดต่อว่าตัวเอง ต่อว่าคนอื่น คุณจะหยุด เห็นความไม่ดีของเหตุการณ์ต่างๆ คุณจะหยุดทับถมชีวิตหรือชะตาชีวิตของตัวเอง แล้วคุณก็จะกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรานิ่งถึงจุดหนึ่ง เราจะสามารถทบทวน ถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะสามารถยอมรับเหตุการณ์นั้นๆ เรื่องราวนั้นๆ รวมไปถึงเรียนรู้และให้อภัยตัวเอง เพื่อเราจะได้ move on ต่อไปอย่างมีความทุกข์น้อยลง และมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นใครที่อยากที่จะมีความสุขให้มากขึ้น ลองดูครับ ฝึกสมาธิในลักษณะที่คุณได้เรียนรู้ หรือตามศาสนาที่คุณได้ นับถืออยู่ ลองดูครับ